ต่อมานะครับในส่วนของ วิธีการทดลองนะครับ ก็ขั้นที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมเลย เราก็เปิดโปรแกรมก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมจากลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ เข้าห้องแลบเสมือนจริงของเรานะครับ จากนั้นนะครับให้แต่ละคนนะครับ นักศึกษาแต่ละท่านนะครับ จะต้องทำการทดลอง โดยในเงื่อนไขการทดลองเนี่ยจะทำคนละ สองการทดลองด้วยกัน นะครับโอเคนะครับ ก็ตามตารางนี้เลยนะครับ แล้วแต่ว่านักศึกษาเนี่ยรหัส เลขลงท้ายด้วยเลขอะไรนะครับ ก็ทำการทดลองตามเงื่อนไขที่คุณเห็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่า นักศึกษานะครับที่ลงท้ายรหัสนักศึกษานะครับ ด้วยเลขสองนะครับ ก็ ให้ทดลองนะครับ โดยใช้ของเหลวที่เป็น fresh water นะครับอันนี้นะครับคำว่า fresh water ก็คือน้ำจืดน้ำธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ สังเกตนะครับว่า ในการทดลองทั้งสองครั้งเลยนะครับ ใช้ fresh water หรือว่าน้ำจืดเหมือนกันเลยนะครับ แต่ในครั้งที่หนึ่งนะครับ นักศึกษาต้องทำการทดลองบนดวงจันทร์ นะครับ แล้วก็ครั้งที่สองนะครับ ก็ทำงานทำทดลองบนดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างไปก็คือว่าวัตถุเนี่ยโทษทีนะครับ ของเหลวเนี่ยอันเดิมนะฮะ ก็คือมีค่าความหนาแน่นเท่าเดิมใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือค่า G นะครับ ค่า G ก็คือค่าความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงเนื่องจากจากดวงจันทร์ใช่ไหมตอนแรกจากดวงจันทร์ใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนไปเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นดาวพฤหัส นะครับอ่ะโอเค ทุกคนก็จะมีเงื่อนไขของตัวเองนะ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ตัว ของเหลวที่เราใช้งานนะครับ ที่เราทดลองเนี่ยก็จะมีอยู่สามส่วนด้วยกัน เนาะสังเกตนะครับว่าทุกคนเนี่ยจะใช้ของเหลวตัวเดียวกัน นะครับเห็นไหมอย่างอย่างคนที่เลขเลขรหัสลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ ก็ใช้ แก๊สโซลีนก็คือน้ำมันนั่นแหละนะครับแก๊สโซลีนคือน้ำมันทั้งคู่เลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนสถานที่ทำการทดลองนะครับ เหมือนกันนะครับ อย่างคนไทยเลขหนึ่งใช้ maple syrup นะครับ ก็คือน้ำเชื่อมนั่นเอง นะครับเอาน้ำเชื่อมมาทดลองนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะพอเรา set up การทดลองนะครับ ตามที่เงื่อนไขที่กำหนดมาให้แล้วนะครับ เราก็ ทำการทดลองนะครับ ทำการทดลองนะครับ โดยกำหนดให้ มวลเริ่มต้นนะครับ ทุกคนนะครับต้องเริ่มต้นที่ทำทำนะครับ ที่มวลเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะครับ หนึ่งพัน กรัมก็คือ ก็คือมวลเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเอง นะครับ ที่หนึ่งแต่เพิ่มว่าในสเกลของในใน lab นะครับเป็นกรัมนะครับ ทุกคนเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน กรัมนะครับ และ ทุกคนต้องเริ่มต้นเหมือนกันที่ปริมาตรของวัตถุเท่ากับ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับ ไอ้ห้าร้อยมิลลิลิตรก็คือห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นแหละนะครับอันเดียวกันนะครับอ่ะงั้นอันนี้คือเริ่มต้นนะทุกคนทำเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ปึ๊บแล้วก็เริ่มทดลองนะครับทีนี้เดี๋ยวตอนทดลองปุ๊บเนี่ยนะครับหลักการจะเป็นอย่างนี้นะครับหลักการจะคือตอนแรกนะครับ แต่ชั่งสปริงนะครับแล้วก็มีน้ำหนัก ตอนแรกนะครับตอนแรกสมมติอันนี้อันนี้มีมือจับอยู่นี่ ตอนแรกนะครับจะเป็นการชั่งน้ำหนักในอากาศนะครับชั่งน้ำหนักในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจากกราฟรูปนี้ที่เราเห็นนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นการชั่งน้ำหนักในอากาศ นะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอเรากดปุ่มเริ่มทดลองนะครับ มือเนี่ยจะค่อยๆหย่อนวัตถุให้มันเตี้ยลงนะครับให้มันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงจุ่มลงไปในน้ำนะครับให้สังเกตนะครับว่าค่าของนะครับค่าของเอ่อ แกนแกน y เนี่ยแกน y คือแรงเนี่ยมันก็คือค่าที่ตาชั่งอ่านได้นะครับ นะครับสังเกตนะครับว่าค่าที่ตาชั่งอ่านได้ในช่วงนี้นะครับมันจะค่อยๆทำไมครับลดลงเรื่อยๆเพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่จมนะครับบางส่วนที่ไม่จมนะครับจนกระทั่งนี่พอถึงเส้นนี้นะครับ แสดงว่าช่วงนี้คือช่วงที่อะไรครับ ช่วงนี้ก็คือ ค่าที่ตาชั่งอ่านได้ในช่วงที่วัตถุจมลงไปทั้งก้อนแล้วนะครับเห็นไหมมันเท่ากันแล้วก็คือลักษณะรูปจะเป็นรูปนี้ครับ คือไอ้นี่คือตาชั่งนะ นี่ครับตรงนี้คือตาชั่ง นี่นะครับ แสดงว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับช่วงแรกนี่คือตรงนี้ นะครับแสดงพอจมแล้วปุ๊บก็คือช่วงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการอ่านค่านะครับเราอ่านเหมือนเดิมก็คือเราอ่านนะครับจากตรงแนวเส้นที่มันขนานกัน นะครับที่ขนานกับแกน x อ่ะนะครับแสดงว่าถ้าเกิดณตอนนี้นะครับแปลว่าเมื่อชั่งน้ำหนักในอากาศนะครับตาชั่งจะอ่านค่าได้ ประมาณ เก้าจุดเก้า นิวตัน อ่านเหมือนเดิมเลยเนาะก็คือเห็นไหมครับมันจะมีจุดๆที่เป็นข้อมูลขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมครับเราก็ขีดเส้นจากค่าเฉลี่ยเห็นไหมครับมันก็เลยเนี่ย สังเกตได้ว่าจากจากแนวทั้งหมดเนี่ยผมขยายนิดนึงนะครับนี่ แนวทั้งหมดของข้อมูลคือมันประมาณขนาดนี้ประมาณเส้นสีน้ำเงินใช่ไหมครับเราก็ดูค่าเฉลี่ยตรงกลางนะครับผมก็อ่านอ่านค่าตรงนี้ประมาณ เก้าจุดเก้า ซึ่งแน่นอนทุกคนทราบอยู่แล้วว่า เก้าจุดเก้า เนี่ยต้องเป็นค่าประมาณเนาะเพราะอะไรครับอันนี้ห้าใช่ไหมครับอันนี้ก็หก เจ็ด แปด เก้า เห็นไหมครับ มากกว่า เก้า แต่ว่าไม่ถึง สิบ เห็นไหม แสดงว่าจุดเก้าเนี่ยก็คือค่าประมาณที่เป็นนัยสำคัญของเรา นะครับ ทำนองเดียวกันเนาะครับ ปึ๊บ แต่นี่มันพอดีเป๊ะเลยเนาะนะครับ ทำนองเดียวกันก็คือช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่เกิดการชั่งในอากาศนะครับ พอลากเส้นตรงมาปุ๊บ นี่ ชนกับตรงนี้ตรงเลขห้าพอดีนะครับ แสดงว่า ชั่งในอากาศนะครับ คือชั่งลอยๆน้ำนะครับ มีค่า เก้าจุดเก้า นิวตัน แล้วก็เมื่อชั่งในของเหลวนะครับ ก็จะเหลือแค่ ห้า นิวตัน เพราะว่าทำไมครับ เพราะมันมีแรงพยุงหรือว่าแรงลอยตัวเกิดขึ้น นั่นก็แสดงว่าเราก็สามารถหาค่าแรงลอยตัวหรือเจ้าค่า เอฟ บี ที่เกิดกับวัตถุชิ้นนี้ได้ใช่ไหมครับ โดยการเอาสองค่านี้มาทำไมกันครับ เอามาลบกันนั่นเอง ใช่ไหมครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็คือตอนแรกสังเกตนะครับ ตอนแรกเนี่ย มันลอยตัวอยู่ใช่ไหมครับ ลอยๆอยู่ในอากาศอย่างเงี้ย แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตาชั่งก็อ่านค่าได้เท่ากับ เอ็ม จี เลยถูกต้องไหม แต่ว่าคราวนี้มีทั้งอะไรครับ มีทั้ง เอ็ม จี แต่ว่าไม่ทำไมฮะ มีแรงลอยตัวมี เอฟ บี ด้วย จากตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อเราหาผลต่างนะครับ เมื่อเราหาผลต่างระหว่าง น้ำหนักที่ชั่งในอากาศนะครับ กับน้ำหนักที่ชั่งในของเหลวนะครับ ผลต่างที่ว่านั้นก็คือแรงลอยตัวที่เกิดขึ้นกับวัตถุชิ้นนั้นนั่นเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูการทดลองจริงๆกันหน่อยนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูจำตัวเลขตัวนี้ไว้ก่อนเนาะนะครับ ทุกคนต้องเริ่มต้นที่ มวล หนึ่งพัน กรัมนะครับ แล้วก็ปริมาตรเริ่มต้นที่ ห้าร้อย นะครับ อ่ะ โอเค เรามาดูซิว่า อ่ะ พอเรากดเข้ามาในลิงก์นะครับ ที่ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็จะเข้าสู่ห้องแลบนะครับ เข้าสู่ห้องแลบนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ กดที่รูปเลยนะครับ กด begin นะครับ เริ่มต้นเลย เอาละ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ เราดูซิว่าเฟอร์นิเจอร์นี่มีอะไรบ้างนะครับ เอาล่ะ หนึ่งนะครับ สถานที่ทำการทดลองนะครับ ให้คุณต้องคลิกตรงนี้ให้เป็นสถานที่ที่คุณต้องการก่อนนะฮะ จะเป็นดวงจันทร์ เป็นดาวพฤหัสอะไรก็แล้วแต่นะครับ คลิกให้มันถูกต้องก่อนนะครับ สองนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อปรับเปลี่ยน ชนิดของของเหลวเนี่ยนะครับ ให้มันเป็นชนิดที่คุณ ถูกกำหนดไว้ก่อน นะครับ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเดิมเนาะ อันนี้เรา set up ไว้นะครับ มวลนะครับ มวลของ ขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำขวดนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ก็โอเคแล้วนะครับ ก็โอเคแล้ว ดีละ หนึ่งพัน กรัม ดีแล้วนะครับ เราสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ แต่ว่าในการทดลองนี้เราไม่จำไม่จำเป็นต้องใช้เนาะ เพราะเรา fix fix มวลของวัตถุเราที่ หนึ่งพัน กรัมตลอดนะครับ แต่อันที่เราใช้คืออันนี้ นะครับ อันนี้ก็คือปริมาตรนะครับ ปริมาตรของขวดนะครับ ปริมาตรของขวดนะครับ เราก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ โอเค สังเกตไหมนี่พอเราปรับลงนะฮะปรับลงขวดก็เล็กลงนะฮะปรับขึ้นขวดก็ใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ทีนี้อันนึงที่สำคัญนะครับดันกดเล่นไปซะแล้วนะครับจะได้จะได้เห็นนะครับคุณสังเกตนะครับว่าการปรับขึ้นปรับลงแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเลขมันจะไม่ใช่เลขเดิมนะครับเป็นเลขแรนดอมนะครับเป็นเลขแรนดอมนะครับเพราะฉะนั้นก็ตอนแรกกดเข้ามาอย่าเพิ่งกดเล่นนะฮะอะไรอย่างนี้นี้ต้องกด ออกมานิดนึงนะครับ อ่านะครับอย่าเพิ่งกดเล่นนะครับให้มันเริ่มที่ห้าร้อยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวกดกลับไปกลับมาเดี๋ยวมันจะกลับมาที่ห้าร้อยเป๊ะไม่ได้นะครับอ่าเริ่มต้นที่ห้าร้อยแต่แต่ตัวอื่นกดได้นะฮะเป็นกดได้นะครับอ่าเปลี่ยนนะครับโอเคสมมุติว่าผมเริ่มต้นที่เป็น fresh water แล้วกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะพอกดก็จะเปลี่ยนสถานที่ทำการทดลองไปได้นะครับ อ่าสมมุติว่าผมทำที่โลกแล้วกันนะฮะของสังเกตนะฮะของของพวกคุณไม่มีใครไม่มีใครทำที่โลกเลยเนาะนะครับอ่ะโอเคทีนี้วิธีการนะครับ เดี๋ยวเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับตัวที่อยู่ในมือของ คนทดลองเนี่ยนะครับเขาจะอ่านค่าน้ำหนักที่อ่านได้นะครับแล้วค่าน้ำหนักที่อ่านได้เนี่ยมันจะมาโผล่ที่กราฟรูปนี้ นะครับอ่ะนะครับทดลองนะครับโดยการกดปุ่ม start ครับกดครับปึ้งเห็นไหมเขาค่อยๆหย่อนลงครับ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับเห็นไหม พอค่อยๆจมค่อยๆจมปุ๊บและสุดท้ายอ่าเห็นไหมนั้น เหมือนรูปที่ผมให้ดูทีแรกเลยใช่ไหมครับดูทันใช่ไหมครับงั้นก็แสดงว่า นะครับ ทันเนาะแสดงว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับช่วงแรกตรงนี้นะครับช่วงแรกตรงนี้ ก็คือช่วงที่อะไรครับ ก็คือช่วงที่ วัตถุมันชั่งในอากาศ โอเคไหมชั่งในอากาศ ส่วนตรงช่วงนี้คืออะไรครับคือชั่งในน้ำ คำว่าชั่งในน้ำก็คืออะไรครับก็คือวัตถุ จมน้ำทั้งก้อนนั่นเองนะครับทั้งก้อนนั่นเอง แต่ว่าส่วนนี้ครับ ส่วนนี้เห็นไหมครับ ช่วงนี้สังเกตว่าค่าที่อ่านได้เนี่ยอย่าลืมนะว่าค่านี้คืออะไรครับค่านี้ก็คือค่าที่ตาชั่งหรือว่าเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยนะครับ ค่าที่ตาชั่งอ่านได้นะครับ นะครับส่วนแกนนอนก็คือเวลาปกติเห็นไหมครับก็คือว่าช่วงนี้ค่ามันจะค่อยๆทำไมครับค่อยๆลดลงเพราะว่าไอ้ส่วนที่จมเนี่ยอย่างเช่นตอนแรกสุดอาจจะจมไปแค่ จมไปแค่ครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับพอจมไปแค่ครึ่งหนึ่งปุ๊บมันก็มาตกประมาณสักขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้คือจมทางแต่ว่าตอนนี้ ก็คือจมทั้ง ทั้งก้อนแล้วนะครับสิ่งที่เราสนใจก็คือเราสนใจแค่ตอนชั่งในอากาศ กับตอนไหนครับ กับตอนที่มัน ชั่งในน้ำหมดแล้วนะครับทีนี้อันนี้รูปเดิมนะครับเหมือนที่ผมรูปที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้อันนี้ไม่ใช่สิบหรอกนะใช่ไหมพอค่ามันต้องประมาณนี้ใช่ไหมครับประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เราตีไป เก้าจุดเก้า ใช่ไหมครับ เก้าจุดเก้า นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นห้าเนี่ยคือทดลองอย่างเงี้ย นะครับ โอเคเรามาดูสิครับว่าเราจะกรอกค่ายังไงบ้างนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดู วิธีการกรอกค่าต่างๆนะครับที่เราทำการทดลองมาบ้างนะครับเราก็เริ่มต้นก่อนนะครับในตารางแรกนะครับแล้วก็เขียนสถานที่ทำการทดลองของเรานะครับ ว่า เท่าไหร่นะครับทีนี้นะครับทีนี้เนี่ย เจ้าค่า G เนี่ยนะครับเจ้าค่า G เนี่ย ผมไม่ได้กำหนดมาให้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็จะมีทั้งดาวดวงอื่นๆด้วยนะครับรวมถึงโลกด้วยนะครับก็ต้องหาเองทีนี้วิธีการหาค่า G หายังไงนะครับอันนี้อันนี้ผมเขียนบอกไว้แล้วนะครับว่าหาจากตรงนี้นะครับ ตรงวิธีการทดลองด้านหลังนี่นะครับ นี่นะครับ การหาค่า G นะครับหรือค่าความเร่งที่เกิดจากแรงโน้มถ่วงนะครับของดาวดวงต่างๆนะครับหาได้จากสูตรนี้นะครับ W เท่ากับ M คูณ G นะครับเพราะฉะนั้น G ก็เท่ากับ W ส่วนด้วย M นะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราอ่านค่านะครับที่เราอ่านค่าเนี่ยเราอ่านค่าว่าเมื่อเราชั่งในอากาศนะครับเมื่อเราชั่งในอากาศ เราชั่งในอากาศเนาะนะครับมวลเมื่อสักครู่นี้ ที่เราชั่งในอากาศนะครับเราชั่งได้ เก้าจุดเก้า นิวตันนะครับที่เราอ่านค่าได้เมื่อกี้เนาะนะครับ เก้า จุด เก้า นิวตัน นะครับ มวลนะครับซึ่งมวลตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมทุกคนมีมวลเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมหมดเพราะอะไรครับเพราะทุกคน set up มวลไว้เป็น หนึ่งพัน กรัมใช่ไหมครับ หนึ่งพัน กรัมก็เท่ากับหนึ่งกิโลกรัมเพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับค่า G ที่เราที่เราคำนวณได้ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดเก้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง นะครับเพราะในกรณีของดาวดวงอื่นก็เหมือนกันอย่าลืมนะครับว่าจะเป็นดาวดวงอะไรก็แล้วแต่จะเป็นดาวพุธดาวพฤหัส ถ้าอยู่บนโลกเนี่ยวัตถุมวลหนึ่งกิโลกรัมนะครับอยู่บนดาวดวงอื่นวัตถุก็มีมวลเท่ากันด้วยนะครับดังนั้นก็คือว่าเอาง่ายๆจากตรงนี้นะครับพอเราอ่านค่าน้ำหนักได้นะครับเราก็จะสามารถทราบค่า G ของดาวดวงนั้นๆได้เลยนะครับเพราะในกรณีนี้นะครับค่า G มีค่าเท่ากับ เก้าจุดเก้า นะครับเอากลับเข้าไปเขียนครับ แสดงว่าค่าตรงนี้ทุกคนต้องคำนวณเองนะครับ ทุกคนต้องคำนวณเองนะครับว่ามาอย่างไงนะครับ ต่อมาครับ ต่อมาปริมาตรของวัตถุทุกคนเริ่มต้นเท่ากันนะครับ ทุกคนเริ่มต้นที่ปริมาตร ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ ทีนี้ในช่องต่อมานะครับ ในช่องต่อมานะครับ เป็นปริมาตรวัตถุเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน่วยเขียนเป็น อ่ะ อันนี้คือมิลลิลิตรนะครับ อันนี้คือ m กำลังสามก็คือลูกบาศก์เมตรนะครับ คุณก็ต้องแปลงจาก ห้าร้อย มิลลิลิตรเนี่ยให้มันเป็นลูกบาศก์เมตร ทีนี้แปลงยังไงนะครับ ทีนี้แปลงยังไงอ่ะวิธีการเทียบนะครับ วิธีการเทียบ โอเค เดี๋ยวดูดูล่างๆเอาที่ว่างๆแล้วกันนะครับ โอเค วิธีการนะครับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เอางี้ก่อนนะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ย นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลิตร เอาอย่างนี้ก่อน นะครับ หนึ่ง ลิตรน้ำขวดหนึ่งอะนะครับ น้ำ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 เปล่าขวดหนึ่งเนาะนะครับ มีก็มีไซส์หนึ่งลิตรเนาะนะครับ ขวดขวดน้ำอัดลมขวดหนึ่งอะหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตร ประมาณหนึ่งลิตรนะครับหนึ่งลิตรเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลิตรนะนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ทีนี้ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เซนติ นะครับคำอุปสรรคข้างหน้าใช่ไหมเซนเซนติมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสอง เพราะฉะนั้นคำว่าลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยก็คือยกกำลังสามใช่ไหมครับกำลังสามเนี่ยก็คือยกทั้งตัวเมตรแล้วก็ตัวทั้งเซนติด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยความหมายเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ คูณด้วย สิบกำลังลบสองทั้งหมดกำลังสาม นะครับ ลูกบาศก์เมตร หรือมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย สิบกำลังลบหกลูกบาศก์เมตรนั่นเอง นะครับ หนึ่งพัน คูณด้วย สิบกำลังลบหกลูกบาศก์เมตรนั่นเอง นั่นนั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน คูณ สิบกำลังลบหกลูกบาศก์เมตร นั่นหมายความว่า หนึ่ง มิลลิลิตร ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบกำลังลบหกลูกบาศก์เมตร นั่นหมายความว่าเราต้องการเท่าไหร่ครับ เราต้องการ ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย คูณ สิบกำลังลบหก นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรเรียบร้อย นะครับ โอเค ต่อมาช่องต่อมานะครับ น้ำหนักที่ตาชั่งอ่านได้นะครับ เมื่อชั่งในอากาศจำได้ไหมคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ เก้าจุดเก้า นะครับ คือ เก้าจุดเก้า เดี๋ยวกันนะ เราลองเปิดกลับไปหน้าแลบซิว่า ยังอยู่ไหมนะครับ อ้าว นี่กดใหม่ไปแล้วนี่นะ อ่าไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมค่อยๆลดลงใช่ไหมฮะ ฟึบ อ่าโอเคนะครับเห็นไหมนี่ชั่งในอากาศเนาะ เก้าจุดเก้า นะครับชั่งในน้ำ ห้า พอดีเนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแรงลอยตัวเป็นเท่าไหร่ครับ แรงลอยตัวก็ต้องเกิดจากการเอาน้ำหนักที่ชั่งในอากาศใช่ไหมมาลบด้วยน้ำหนักที่ชั่งในของเหลวหรือชั่งในน้ำนะครับ สมมุติตรงนี้คือตาชั่งนะ สังเกตนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้คือค่าที่จะชั่งอ่านได้ด้วยใช่ไหมครับผมให้เป็นตัวตัว T แล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมว่ามีอะไรครับ มีแรงลอยตัวกระทำตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเนี่ยดูจากสมการง่ายๆเลยนะครับ จากซิกมา F เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นก็คือ T บวก เอฟ บี มีค่าเท่ากับอะไรครับเท่ากับ เอ็ม จี เอฟ บี ก็เลยมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ลบ T นะครับ ซึ่งไอ้ เอ็ม จี ตัวเนี้ย เอ็ม จี เนี่ยก็คืออะไรครับ อันนี้ก็คือค่าที่ชั่งใน อากาศ นั่นเองก็คือค่านี้ นะครับส่วนเจ้าตัว T ก็คือค่าที่ชั่งในน้ำใช่ไหม ก็คือค่านี้สรุปก็คือเอาสองช่องนี้มาทำไมครับ เอามาลบกันก็จะได้ช่องนี้นะครับ ก็มีค่าเป็น สี่จุดห้า นิวตัน ครับ โอเคบรรทัดแรก นะครับบรรทัดแรกนะครับช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งคือช่องนี้นะครับช่องนี้ก็เขียนปริมาตรวัตถุนะครับซึ่งมันเริ่มต้นที่ห้าร้อยมิลลิลิตรนะครับจากนั้นนะครับช่องที่สอง ก็คือช่องนี้นะครับเปลี่ยนหน่วยนะครับจากมิลลิลิตรให้เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ เอาง่ายๆหนึ่งมิลลิลิตรก็คือสิบกำลังลบหกลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับเป็นเท่าไหร่ก็เอาสิบกำลังลบหกเข้าไปคูณนะครับ ช่องที่สามนะครับก็คือค่าที่อ่านได้เมื่อชั่งในอากาศก็คือค่ามากก็คือฝั่งค่ามากนะครับช่องที่สี่นะครับก็คือน้ำหนักเมื่อชั่งในของเหลวนะครับก็คือค่าน้อยนะครับก็คือค่าน้อยนะครับเอาสองช่องนะครับช่องสามช่องสี่ลบกันนะครับได้เป็นแรงลอยตัวที่เกิดขึ้นคือช่องนี้ครับ โอเคนะครับ อ่าต่อมานะครับทำยังไงครับ เขาบอกว่าข้อสี่นะครับทำการทดลองซ้ำข้อสามนะครับโดยลดปริมาตรของวัตถุลงอีกห้าครั้ง แสดงว่ารวมต้องมีข้อมูลทั้งหมดหกชุดแปลว่าห้าร้อยนี่คือค่าที่